ไปแข่งขันที่กรุงเทพแล้วก็ได้ชนะเลิศระดับชาติมาเขาเรียกว่าหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร เข้าใจว่าเสิร์ฟอาหารใช่ไหมเรานั่งอยู่ที่โต๊ะคุณครูของเราได้ทำชื่อเสียงให้กับ วิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์นะครับ น้องๆพี่ๆลองดูนะครับว่า นักเรียนของเราวิทยาลัยของเราถือว่า มีคุณภาพมีฝีมือในระดับ ระดับประเทศเลย เยี่ยมมาก เมื่อกี้คุณครู อรณรงค์ได้แนะนำชื่อไปแล้วคว้าระดับสามของประเทศมาแล้วผอ.ก็คิดว่าทีมงานของวิทยาลัยเรามีทีมของเราด้วยนะครับก็ผอ.เองก็ส่งแรงเชียร์แรงใจไปนะครับแต่ตัวผอ.กับผู้บริหารไม่มีใครไปนะครับมีแต่ทีมทีมนี้ได้เข้าร่วม
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำของเราด้วยค่ะผู้กล้าของเราในวันนี้นะคะ ทีมขอเสียงปรบมือค่ะ เสียงปรบมือด้วยค่ะ โอเคค่ะ อ่าเสร็จแล้วปรบมือดังๆด้วยค่ะ แล้วตามด้วยถ้วยรางวัลนะคะถ้วยรางวัลที่เราได้รับมานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆยาวนานให้กับทีมผู้นำของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ นะคะแสดงความยินดีกับทีมโปงลางโรบอทด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญคณะครูอาจารย์ค่ะ ยิ้มได้กับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเรานะคะ โอเค
เรียบร้อยครับ
โอเค
ดูช่วยนะครับ
อ่าชูถ้วยรางวัลหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
คือรับอาหารแล้วไปส่งที่โต๊ะ นะครับรับออเดอร์โดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็จะมีกล้อง กล้องเว็บแคมอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อเขาสแกนแล้วเขาจะรู้ว่า อาหารที่สั่งเนี่ยคืออาหารประเภทอะไรชนิดอะไรนะครับสแกนเสร็จหุ่นก็จะทำงานแบบอัตโนมัตินะครับซึ่งในการแข่งขันเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะเป็น เอ ไอ ข้างในนะครับเพื่อ ไปค้นหาเสิร์ฟตามโต๊ะตามโจทย์นะครับที่ที่ กติกาเขาได้เขียนไว้นะครับ ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ นะครับในการพัฒนา ไม่ถึงสองสัปดาห์ด้วยซ้ำไปนะครับมาทำกันจริงๆก็ นอนกันตีสี่ตีห้าทุกวันนะครับนะต้องต้องผลัดกันนอนนะครับ ตัวนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับที่พี่น้องเราเนี่ยที่ยืนอยู่นี่ครับเอาไว้อาบน้ำนะครับเพราะนั้น ก็มีความเสียสละ ในในเรื่องของเวลาด้วยนะครับ ต้องเสียบ้างนะครับแต่เราโชคดีว่า เรามีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับก็คือ วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์นะครับต้องให้เครดิตด้วยนะครับคืออะไรยืมไม่ได้เขาเสียเราก็ให้ยืมนะครับถ้าไม่งั้นคนวิทยาลัยการอาชีพคงไม่ได้ลงสนามต้องพูดอย่างนี้ครับก็ก็เป็นความอนุเคราะห์อีกอย่างหนึ่ง ใน ในอสจในในสอจกาฬสินธุ์เรานะครับก็ถือว่า กาฬสินธุ์ไป คว้าถ้วยในระดับ ในระดับชาติแต่เป็นเวทีนานาชาตินะครับ ก็หลักเลยนะครับไต้หวันนี่มาเป็น สิบรถทัวร์นะครับ เช่าเหมาลำเครื่องบินมาเลยนะครับก็มาลงสุวรรณภูมิก็ไปแข่งที่ลาดกระบังเลยนะครับเพราะนั้น ถ้ามีโอกาสก็ลองถามเพื่อนๆเราดูว่า ไปเจอเด็กไต้หวัน เด็กไต้หวันที่เขาเขาเล่นเรื่องเทคโนโลยีครับ เด็กตัวเล็กๆนะครับเด็กห้าหกขวบครับแต่เขานั่งเขียนโปรแกรมโอ้โห ถามลูกศิษย์เองว่า เครดิตนะครับให้กับ ลูกๆเนาะเพื่อนๆเรา ที่ที่เขา
เล่นครับแล้วก็มีประเทศไต้หวันเข้ามาร่วมการแข่งขันด้วยครับ ก็อย่างที่ครูอธิเจตว่าเลยครับประเทศไต้หวันเด็กเขาก็เก่งเรื่องโค้ดเรื่องโปรแกรมครับผมนั่งดูเด็กประเทศไต้หวันก็ เห็นเขาเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมอะไรพวกนี้ก็ มองมาดูตัวเองก็ยังไม่เก่งสู้เขาเท่าไหร่ครับ
ดีใจมากเลยครับ เพราะว่า รอบดูเห็นรอบแรกก็ ก็รู้สึกหวั่นใจแล้วว่าชนะหรือเปล่าว่าไต้หวันเขาเก่งมาก แล้วก็ด้วยหลาย ๆ อย่างก็ผ่านมาได้แล้วก็ได้ที่หนึ่งนะครับครับ
อ๋อค่ะ ในที่สุดก็ผ่านมาได้นะคะ ค่ะ ก็